สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเที่ยวชมสวนองุ่นไร่แสงตะวันตำอ่าบ้านเราอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะคะบ้านยายใสเองค่ะ อืมนี่ค่ะเนี่ยเขียวๆก็มีเนาะค่ะ พันธุ์สีเขียว พันธุ์อ่าสีม่วงๆก็มี โอ้ยเพิ่นปลูกไว้ประมาณ ประมาณสองงานบ่นอสองงานเนาะประมาณสองงานนี้เนี่ยขนาดสองงานก็ยังป่านนี้ถ้าเพิ่นปลูกเป็นไร่แห่งเสียอ่อนซ่อน คือว่าขยายนะจ๊ะขยายไปเรื่อยๆ
ว่าอยู่หั่นล่ะคุณแม่น้องก็ว่าสิว่ามันอยู่
อืม อ่ะ จ้าขยายไปพุ่นเนาะแต่ว่าเราก็ต้องใส่งบประมาณหลายเติบอยู่เอ่อเฮ็ดโรงเรือนเฮ็ดอันนั่นนะพุ่นน่ะพุ่นน่ะมันโรงเรือนเพิ่นต้องใส่เติบหนึ่งนี่เนี่ยโอ้ยดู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 เห็นแต่ในเฟซเพิ่นลงบ้าอยู่บ้านเราว่าแต่เฮาก็คือบ่ไปว่าซั่น
ก็คืออยู่ไกลๆนึงติแม่
บ้านเราใกล้ๆนึงถึงหรอกสิบกว่าโลอุ้ยสีม่วงอ่ะนี่อ้าจะกินแห่งคักหมองจะกินนี่ <laughs> ป้าดดิเถอะอืมอืมงามงามอู้อยู่พุ่นก็มีเนาะค่ะเนาะเพิ่นคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆอืมอยู่ทางพุ่นก็มีเนาะค่ะเนาะทางพุ่นก็มี โอ้อันซ่อนเด้อันซ่อนเด้อันซ่อนพันพันที่เอาสิซื้อไปปลูกก็มีเนาะค่ะเนาะเพิ่นขายกิ่งตอนกิ่งชำของเพิ่นเนาะเออเพิ่นก็ขายคันเฮาเอามีความสามารถปลูกได้เฮาก็ซื้อไปปลูกเนาะแต่ว่าต้องลองพิสูจน์เบิ่งนี่ค่ะ โอ้ยตัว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 อันซ่อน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 มาอีกอยู่เด้อบ่ได้มาเทื่อเดียวเด้อมาอีกอยู่ไก่หนึ่งคุณน่ะโอ้ยอืมมาเด้อค่ะเด้อไร่แสงตะวันอยู่บ้านเราอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ว่ามันอยากสม
มามามาอืม
อมเปรี้ยวหน่อยนึง
มีหลายพันธุ์ค่ะ พันธุ์อีหยังบ่เอิ่นบ่เป็น
แบล็คโอปอเนี่ย
อ๋อแบกอปอนี่ป่ะอ๋อ
จ้าสั่งแบล็คโอปอ
ขั้นอันน้อยยาวๆแล้วพันธุ์หยังบ่เนาะ
อัน
สีม่วงๆแต่ว่ายาวๆนะอ๋อแบกอปอจะกลมเนาะแบกอปอจะกลม
ป้ายอยู่พุ่น มันหลดหลายมันหกสายพันธุ์พุ่นน่ะจำบ่ได้แล้วต้องไปอ่านป้ายแล้วเฮาบัด
อืมโอ้บ่ค่ะ อ่าโอ้อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนโอ้เห็น เห็นแตาย่ามเฮาเบิ่งในอันนั่นเนาะเห็นแต่อันที่เฮาอ่อนซ้อนมาเห็นตัวจริง
เป็นตัวจริงหรือคือลงบ่แม่
โอ้ก็คักก่อนแล้ว
ถ้าเขาลงมันมาไม่เห็น
<laughs> แล้วลงก็ได้เบิ่งแค่เพิ่นลงให้เบิ่งซื่อเออ
แน่นอน
โอ้ยอ่อนซ้อนเด้ ซอนออนซอนมาได้มาชมมาซื้อมาหาได้เด้อค่ะเด้อบ่ไกลค่ะบ้านเฮาเอง อ่าบ่ได้ไกลได้ดีพุ่นน่ะพันสีม่วงเขียวๆเนี่ยมันพันสีเอิ้นว่าหยังบ่จังได๋ก็ อ่าบ่รู้ค่ะเพิ่นป้ายชื่อเพิ่นอยู่ไสบ่ อือตัวๆ นี่งามปานหยังเนาะค่ะเนาะ ไอ้ผู้สูงก็ได้ก้มผู้เตี้ยก็ได้เงย <laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะ ชมมาชมค่ะ สวนองุ่น อยู่อำเภอเพ็ญบ้านยายใสนะคะ โอ้ยอย่าอิจฉาเด้อค่ะเด้ออย่าอิจฉาเด้อ <laughs> บ่ได้ไปไกลก็ได้ชมนะคะ เอ้ย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะอีกคลิปหน้าจะจัดอีกไหมนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามา ชมมานั่นเลยใส่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ